สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะมา แจกแร่เรืองแสงนะครับ ครับมาเป็นประมาณนี้ครับ นี่เป็นแสงไฟธรรมดาสีเหลืองๆปกติครับ นี่ครับนะครับ ต่อไปไปดูอะไรที่มืดครับ แต่ใครโทรศัพท์สเปคต่ำไม่ไม่ต้องเล่นนะครับ มันกระตุกครับ เดี๋ยวโทรศัพท์พังเอา นี่ครับกระโดดลงไปแล้วครับ ไปดูในที่มืดครับ นี่ครับมันประมาณนี้ครับ ไปไปดูยัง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 ผมรีบผมรีบต่อไปไปดูอินเสิร์ตน้ำนะครับ ถ้าใครลองแล้วแนะนำอย่าไปอย่าไปที่น้ำเขาก็กระตุกเลยครับ นี่วินี่บนน้ำครับ นี่ครับ นี่ต่อไปเอาใต้น้ำครับ นี่ใต้น้ำครับสวยไหมครับ เหมือนในคอมแต่ แต่มันกระตุกครับแค่นั้นแหละใครโทรศัพท์กากไม่ต้องเล่นครับ